โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับเกม Frostborn นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาลุยภารกิจกันต่อนะครับ ก็คือภารกิจสร้างพื้นที่ของเรานั่นเองนะครับ ผมเหลือไม้อยู่ ยี่สิบ ชิ้นนะครับ เป็นไม้ที่ มาที่โต๊ะไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังทำการ ทำการใส่ไม้อยู่นะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ เราจะไป ฆ่าซอมบี้กันก่อนนะครับ เพื่อเก็บไม้มาเยอะๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไป ที่ต้นไม้ก่อนที่พื้นที่ไม้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาที่ตรงนี้ก่อนนะ เพื่อเก็บไม้ให้เยอะๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมว่าผมจะมาสีแดง แต่ว่าเอ่อเราต้องประดิษฐ์ไอ้ตัวนั้นก่อนนะประดิษฐ์เหมือนเอ่อเป็นขวานที่ใช้ในการตีไม้ที่ดีขึ้นนะครับผมแต่ยังไม่มีอุปกรณ์นะครับ ก็เลยต้องมาฟาร์มของธรรมดาก่อน โอเค เดี๋ยวมาถึงนี้แล้วผมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะผมขอเปลี่ยนเป็นไอ้ตัวนี้นะ ไม่ใช่ไอ้ตัวนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันมีโอ้ยมันเจอได้ไงวะโอ้ยเจอนะครับผมโอ้ยตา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 ยเข้ามาเดเข้ามาเดเหลือยาแค่ห้าอันเองอะ เออตัวนี้เป็นเนื้อเหรอ ตัวนี้อะไม่มี เดี๋ยวผมจะทำการเก็บไม้ก่อนเลย โอเค ไปที่ตรงนี้นี่ไงต้องต้องซุ่มนะครับ ต้องซุ่ม ตีมันระยะประชิดไม่ได้พวกเนี้ยมันเสียเยอะ อุ๊ย อือหือ สร้างน้อยๆจัง อะไร เอาดิ เอาดิ มีเกาะเว้ย มีเกาะ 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 โอเค เฮ้ย ได้โล่มา ประดิษฐ์โล่มาก็ใช้เลย ตัวนี้มันสร้างไอ้นี่ได้น้อยนะครับ เหมือนเป็นดาบขึ้นสนิมนี่ สี่สิบห้า นะครับ ผมเก็บ โอเค เดี๋ยวนะ ตัวนี้มันเก็บไม่ได้ ผมต้องมาข้างหลังอ่ะ โอ้ย ตัวนี้ธนู โหย มันเห็น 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 ฟันมัน ฟันมัน โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเก็บตัวนี้ เก็บตัวนี้เพื่อไปทำ เชือกนะครับ เดี๋ยว ต้องฟาร์มของก่อน ฟาร์มไม้ไปเยอะๆก่อน เลยสามอัน อุ้ย อืม ลืมดูว่าจะมาเอากล่อง โอเค ไป เฮ้ย ตัว ตัว ตัวด้านบนมันน่าจะมีของในซอมบี้นะ เพราะว่ามันไม่หายนะครับผม ลูกกากบาทไม่หาย โอ้ ได้ตัวนี้มาด้วย กินเลย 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 ได้กระดูก กระดูกทิ้งนะครับ เราจะไม่เอา ตัวนี้ เอ้ย นี่ไงผ้า ผ้า ขวดน้ำ ขวดน้ำ ขวดน้ำไม่เอา ขวดน้ำหมดแล้วนะครับ เราสามารถเอาขวดน้ำที่เป็นขวดเปล่านะครับ เอาไปกรองน้ำ น้ำฝนได้นะ เอ้า อื้อหือ มันดันไปตีต้นไม้เฉยเลยอะ ตัวนี้ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะซุ่มไปที่ต้นไม้ไอ้กอหญ้าพวกนี้นะครับ แล้วรอบไปด้านหลังมัน มันคงไม่เห็นใช่ไหม อุ้ย มันเห็น อื้อหือ ไม่ทัน รอบไม่ทัน รอบไม่ทัน เอาเนื้อมาดิ เดี๋ยวผมเติมยาก่อน โอเค เดี๋ยวรอไปข้างหลังไอ้ตัวนี้อีกครั้ง ผมจะยังไม่เก็บอะไรนะ เดี๋ยวฟันมันก่อน โอเค ล้ม เก็บ อุ้ย มันเห็นอีกแล้ว อือหือ อ้าว ตีทำไมมันไปตีฝั่งนู้นเรา โอเค เดี๋ยวตีก่อน ตีก่อน โอเค ได้ละ มันไม่ มันไม่เก็บอ่ะ เพราะว่ามันอยู่ เอ่อ ในพุ่มไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะกำจัดไอ้ตัวนี้ก่อน ใกล้ๆดี ฟันเข้าไป เก็บไม่ได้ เดี๋ยวตีไม้ต่อ อ้าว ตีไม้อะไรวะเนี่ย อ้าว ขวานหมด ขวานหมด เดี๋ยวนะ ผมคราฟขวานก่อน ขวานใช้สาม ใช้ก้อนหิน เราต้องเก็บก้อนหินมา เผื่อไว้ เพราะว่าเราต้องมาคราฟเก็บไม้นะครับผม โอเค ได้มาต้นหนึ่ง มาฝั่งนี้ โชะ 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 อีกสักที มาตรงนี้ล่ะ อึบ อึบ ปึ๊บ ปึ๊บ แถวนี้คงไม่มีไอ้นั่นใช่ไหม ไม่มี เอ่อ เป็นทางใต้ดินใช่ไหม ว่าผมมีของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ลงไปฟาร์มไม่ได้ เดี๋ยวต้องมาฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่นี่มันอยู่ตรงนี้ เนี่ยต้องทำการซุ่มไปด้านหลังมันแล้วก็ฟัน อุ้ยไม่หมด อื้อหือ แต้มมันเยอะ move กวาง ตรงไหนกวาง อ๋อ อยู่ทางด้านล่าง เดี๋ยวนะ เราต้องเข้าไปด้านหลังมัน มันยี่สิบห้าเองอะ มันได้อยู่ โอ้ ได้เนื้อ อื้อหือ จริงๆผมอยากได้หนังนะ เพราะว่าหนังช่วงนี้กำลังขาดนะครับผม สี่สิบ เอ้ย อัพเวลเรียบร้อยนะครับผม เป็นเวลยี่สิบเก้าแล้ว ผมจะรอให้ถึงเลเวลหกสิบนะครับ ผมจะเล่นไปเรื่อยๆ เพราะว่าเลเวลหกสิบมันมีของอะไรให้ craft เยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาที่ด้านหลังให้ฝั่งนี้นะ เพราะว่า เออมันมีหมาป่าฝั่งนู้นอะ โอเค อุ้ย ตาย อื้อหือ มุฟ โอ้ย เรียบร้อย ได้หนัง อ่ะ นี่ไงได้หนังด้วยนะครับผม นี่ผมจะเก็บไว้เยอะๆเลยหนัง ถ้าได้ตัวไหนก็จะเอา เอ้ย มีกล่อง มีกล่อง ฝั่งนี้มีกล่อง เดี๋ยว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  ผมต้องกำจัดไอ้พวกนี้ก่อนอะ เดี๋ยวเรา มันไม่ตีเราใช่ไหม โอเค ได้อยู่ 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 ฟันเข้าไป ข้างบนอีกตัวหนึ่ง สี่สิบ อ่ะ เราฟัน ยี่สิบห้า ถ้าสเตล ตึ๊บ เข้าไปเรียบร้อย เก็บกล่อง เราจะพยายามไม่ยุ่งกับไอ้พวกนี้นะครับผม โอเค มีอะไรบ้าง อ่ะ มีน้ำ แล้วก็อาหารนะ ตอนนี้ขีดเลือดผม เอ่อ ยังอยู่ในระดับที่ยังไม่ต้องเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปด้านล่าง เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันหันหลังอยู่ แต่จะ เอ่อ นี่ไง เฮ้ย อืม กดผิด โอ้ ไปตีต้นไม้เฉยเลย โอ้ย เกะกะ เดี๋ยวทำลายก่อน โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวต้องมาทางนี้ เฮ้ย ตรงนี้มี โอ้ย มันเจอ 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 มันเจอได้ไง เรียบร้อย เก็บไปอีกหนึ่งไอตัวนี้ล่ะไอตัวนี้เราต้องเก็บด้านบนนะครับเพราะว่าเออมันน่าจะเจอเราแน่นอนขั้นแรกเราต้องจัดการหมาป่าก่อน เดี๋ยวผมจะซุ่มซุ่มไปฝั่งด้านนี้เดี๋ยวเปิดกล่องตรงนี้ก่อนเอ้ามันดันตีอีกแล้วอ่ะ อือหือโอเคโอ้ยตัวนี้เราเปิดแล้วนี่หว่า ตัวนี้เราต้องมาฝั่งนี้ต้องกำจัดไอ้ตัวนี้ก่อน นี่ไงแล้วก็ค่อยมาไอ้ตัวนี้นะครับผม โอเคได้เชือกมาหนึ่งอันแล้วก็อะไรเนี่ยเออเนื้อ เดี๋ยวเราต้องซุ่มไปอีก เราจะพยายามประหยัดให้ได้น้อยที่สุดนะครับ ผมใกล้จะพังแล้วอาวุธผมละเอ้ยมีไอ้ตัวนี้ แล้วก็ไอ้นี่แล้วก็น้ำเก็บไว้ ตอนนี้ผมหิวน้ำยังเออน้ำอยู่หกสิบ หกสิบแปดเดี๋ยวนะดื่มให้มันเต็มให้มันเต็มร้อยก่อน โอเคตัวนั้นผมเปิดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเก็บฟาร์มฟาร์ม ช่วงเวลาฟาร์ม โอเคตีมันหน่อย ผมไม่ได้เอาไอ้ตัวขวานมาไอ้ไอ้ตัวไอ้ตีหินนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บอันนี้เอาเพราะว่าผมไม่อยากคราฟมา ผมจะพยายาม ไม่คราฟไอ้ตัวตีหิน โอเคเดี๋ยวดูก่อน เนี่ยมันคราฟได้แต่ไม่คราฟดีกว่า ว่ารอบนี้ผมจะมาเอาแค่ไม้นะครับจะเก็บไม้ไว้เยอะเลยเพราะว่าต้องการไม้ อุ้ยแตกแตกแล้วอ่ะ เฮ้ยเกือบเกือบอ๋อโอเคได้ละ เนี่ยฟันด้วยโชะโชะโอเคเอ้ยตัวนี้ เปิดแล้วจะมาใหม่มันมีอยู่สามกล่องเดี๋ยวนะผมจะไปกำจัดไอ้ตัวนี้ก่อนกวางช่างมันนะครับกวางเพิ่งเอ่ออย่าเพิ่งเก็บมันดีกว่าเดี๋ยวเราจะเอาไอ้ตัวนี้ก่อน ฟันอุ้ยมันเห็นอีกแล้วอ่ะอือหือ เข้ามาสินี่ไง เออตัวนี้เก็บไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปเอากวางตรงนี้ก่อนอุ้ยมันเห็นน่ะ โอ้ย เดี๋ยวนะมันวิ่งไป ฟันเขาให้เรียบร้อย โอ้ได้เนื้อมาแยะ อะไรวะเนี่ย โอ้ยผมอยากได้หนังอ่ะ ไอตัวเนี้ยมัน มีหนังไหมไม่คาดหวังละไม่คาดหวังสักหน่อยนึง อ่ะเหมือนเดิมนะครับผมสมมติมันจะเจอกับไอ้ตัวนี้หรือเปล่ามันจะเจอกับไอ้ตัวเออหมาป่าหรือเปล่าเห็นจะเจอบ่อยนะครับไปกับไม้ป่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะรอบมาฝั่งนี้ต้องเก็บให้หมดเหลือสี่ตัว สี่ตัว สี่ตัวสุดท้ายได้เชือกใช่ไหมว่าแล้วเชียว โอเคเดี๋ยวต้องอ้อมมาฝั่งนี้ มันน่าจะยังไม่เห็นเราเฮ้ยโอ้ยมันเห็นเราเฉยเลยมันเห็นเรามันเห็นมันเห็นไม่คุ้มนะครับไม่อันนี้เลยถ้าเราตีพร้อมกันทั้งสองตัวเพราะว่ามันจะเพิ่ม damage เป็นสองเท่านะครับผม พยายามอย่าให้เจอสองตัวพร้อมกันก็แล้วกัน นี่เรียบร้อยไอ้ตัวนั้นมี เก็บเชือก นี่ล่ะเอ้ยนี่เป็นผ้าวะเก็บไว้ด้วย ผ้านี่ผมไม่แน่ใจว่าทำการคราฟจากตรงไหนนะชุดผมจะพังแล้วเนี่ย อ๋อตัวนี้เสื้อจะพังแล้วกางเกงก็จะพังแล้วหมวกเพิ่งเติมมา โอ้ตัวนี้ได้ด้วยโอ้ได้สามอันเลยนะเมื่อกี้เนี่ย อุ้ยเยดโด ตัวนี้ไม่ได้อะไร โอเคเดี๋ยวฟันตรงนี้ก่อน น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการเอ่อเอาขวานใช้ให้หมดเลยเดี๋ยวตอนนี้ผมเหลือที่ว่างนะเหลือสองช่องโอเคน่าจะได้อยู่ ไอตัวหมาป่านี่ไม่หายแสดงว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในใช่ไหมอ่านี่ไง ผมลืมเก็บใช่ละเดี๋ยวผมจะมาที่ตรงนี้ก่อน โอเคฟันตรงนี้ ฟันตรงนี้อีกทีหนึ่ง โอเค ฟันตรงนี้ โชะไปเอาตรงนี้ด้วย เดี๋ยวผมต้องทำการกดมาเพิ่มตรงนี้นะครับเพื่อให้เอ่อ เพื่อให้มันตีแต่ไม้นะครับผมแล้วก็เก็บแต่ไอตัวด้านบนนะเพราะว่า เอ่อเราจะไม่ให้มันเก็บอย่างอื่นเลยนะครับนอกจากจำเป็นไม้กับพวกหญ้าเท่านั้นนะให้มันเต็มตอนนี้ผมกดออโต้อยู่นะครับให้มันเล่นเองไปเรื่อยๆนะครับ เพราะน่าจะไม่มีไอตัวปีศาจแล้ว เพราะว่าถ้าเรากดออโต้ตอนที่มีปีศาจอยู่ มันจะเข้าใกล้ปีศาจและปีศาจจะตีเราโดยตรงเลยนะครับ และมันก็จะหันมาตีปีศาจด้วยกันด้วยนะครับผมแล้วก็มันก็จะไม่ทำการ stealth นั่นเองนะครับ เหมือนเป็นบุกหน้าเขาอย่างเดียวเลย เดี๋ยวผมจะเก็บพวกนี้ให้หมดก่อนโดยการใช้ออโต้ครับผม ปล่อยให้มันเล่นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ เราก็รอแค่เวลาไอ้ขวานหมดอย่างเดียวน่าจะหมดแล้วน่าจะใกล้หมดละโอเคหมดแล้วนะครับผมหมดแล้วน่าจะพอแล้วเดี๋ยว ใช่ไหมหมดแล้วโอเคหมดแล้วเดี๋ยวนะเก็บอีกสักก้อนก็ได้ โอเคมันโผล่มาแล้วก็เอาอีกสักอันก็ได้ หมดแล้วอ๋อเจอแล้วเจอแล้วตัวนี้อืม มันจะหยุดเลยใช่มันเจอก็เอาสักหน่อยแล้วกันนะโอเคผมจะเดินกลับมาทางนี้นะครับผม ผมไม่ใช่ว่าผมเอ่อโลภมากนะครับแต่ว่ามันผ่านทางพอดีนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะกลับไปที่บ้านก่อนนะเพื่อไปดูว่าไอ้ตัวไอ้นั่นเสร็จหรือยังนะครับผม เพราะว่าผมเหลือแค่ยี่สิบชิ้นเองเดี๋ยวผมจะเอาไปทำการ คราฟตัวนี้นะครับแล้วก็ไปที่หมู่บ้านกัน โอเคตอนนี้ผมก็มาถึงที่บ้านแล้วเดี๋ยวผมจะไปดูที่ไอ้ตัวนั้นก่อนนะ โอเคตอนนี้ผมก็ได้แล้วนะครับผ่านไประยะเวลาหนึ่งนะครับอาจจะคราฟนานนิดนึงนะครับผมเอ่อตอนนี้ผมก็ได้ครบยี่สิบชิ้นแล้วเดี๋ยวผมจะมาที่ตรงนี้นะครับมาที่ลุงแก่ๆคนนี้ทำการยัดใส่เข้าไปนะครับตอนนี้ผมก็สามารถ ประดิษฐ์ไอ้ตัวนี้ได้และอัปเกรดตัวนี้ได้แล้วนะครับผมนี่ผมต้องไปที่หมู่บ้านก่อนนะครับผมลูกศรมันขึ้นมาให้ก่อนหน้านั้นผมจะเก็บของก่อนละกันนะครับเพราะว่าของผมเยอะเลยเพื่อได้ไปเจอที่อะไรเด็ดๆเราก็จะไปที่ลุยกันเราจะไปที่ ไอ้นี่กันนะครับเผื่อได้ของดีๆมาบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอเก็บของก่อนนะ โอเคตอนนี้ผมก็มาที่หมู่บ้านแล้วนะครับผมจะไปทำการอัปเกรดนะครับผม อัปเกรดที่เอ่อไอ้ตัวนี้นี่นี่มันได้เงินว่ะ นี่นี่โอเคได้มาหกเหรียญนะครับผมตอนนี้เป็นภารกิจยังไม่ได้ทำนะเดี๋ยวมาที่ใจกลางหมู่บ้านก่อนมาหาลุงคนนี้นะครับผมโอเคผมจะทำการอัปเกรดโอเคได้แล้วนะแบงค์นะครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับธนาคารป่ะโอเค นู่นอยู่ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมอันนี้ไงเป็นเหมือนจุดฝากเงินหรือเปล่ามันมีเงินฝากเลยเหรอ อ่าตัวนี้อะไรเนี่ยเป็นแบงค์เหมือน เหมือนเราฝากของธรรมดานะตัวเนี้ยอันนี้คืออะไรเลเวลสามอ๋อเราต้องอัปเกรดไอ้พวกนี้เป็นเลเวลสามก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาดูที่ตรงนี้ก่อน โอเคตรงนี้เราต้องใช้โซ่สามชิ้นนะครับแล้วก็เออไอตัวเหล็กหล่อเหล็กหลอมนะครับสามชิ้นไอตัวนี้ก็ เป็นเหรียญเหมือนเหรียญอะไรเป็นเหรียญยศหรือเปล่าอันเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยของผมมีสิบสี่สิบเอ็ดละมันใช้เท่าไหร่เมื่อกี้เดี๋ยวนะอยู่ตรงไหนวะ อ๋อสา เอ่อใช้สิบนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปที่อ่าลุงคนนี้ก่อนเพื่อ เอาของเราไปวางก่อน นี่นี่ตรงนี้ เคกดบวกตรงนี้นะครับมันก็จะเพิ่มและเงินเราก็จะลดนั่นเองนะครับเอ่อน่าจะอยู่ เลเวลสี่เป็นลองลงเอ่อลงตีเหล็กใช่ไหมไอตัวเนี้ย ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปที่บ้านกันก่อน โอเคผมมาถึงที่บ้านแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวโซ่สามชิ้นนะครับแล้วก็เหมือนเป็นเหล็กเหล็กหล่อนะครับเหล็กที่หลอมแล้วนะครับเอามาใส่อีกกี่ชิ้นวะเมื่อกี้สิบชิ้นนะครับไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นเอ่อบล็อก stone block อ๋อเป็นหินที่ทำการแปรรูปแล้วนะครับผมที่ผมยังไม่มีเครื่องสร้างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหน้านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้อ่ะโอเคได้สิบสามชิ้นนะแล้วก็โซ่มันอยู่ตรงไหนวะผมเอาวางไว้ตรงไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงโซ่ผมใช้สามชิ้นใช่ไหมเดี๋ยวทำการแบ่งออกมาก่อนนะครับเอาตัวนี้เก็บไว้โอเคน่าจะได้อยู่เอ่ออีกตัวหนึ่งอ๋ออีกตัวหนึ่งคืออะไรวะ อีกตัวหนึ่งอ๋อใช่มีแค่สองชิ้นเอาตัวขาดตัวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำการคราฟก่อนเพราะว่าผมจำได้ว่าของผมครบแล้วอ่ะเดี๋ยวนะอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้อ๋อนี่ไงนี่ไงตรงนี้นะครับผมนี่อันนี้ไงมันผมขาดแค่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอามาวางก่อนโอเคได้แล้วเดี๋ยวจะต้องเอ่อทำการวางตรงไหนวะเนี่ยนี่มาที่ตรงนี้ดิ เอ่อกดมาที่ตรงนี้แล้วก็นี่เอ่อผมจะทำการวางตรงนี้นะครับผมโดยการให้มันอยู่แนบเดียวกันนั่นเองก่อนหน้านั้นต้องเอาหินมาด้วยนะครับหินหินอยู่ตรงไหนหินเอ๋ยหิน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 เห็น อยู่ตรงนี้โอเคเดี๋ยวจะเอามาไว้ที่ตรงนี้ก็แล้วกัน ดูก่อนที่อ๋อนี่ไงมันใช้สองชิ้นนะครับหินสองก้อนเอ่อทำไอตัวเป็นหินบล็อกบล็อกอีกหนึ่งชิ้นโอเคเดี๋ยวน่าจะได้สิบชิ้นนะโอเคทำการคราฟไปก่อนนะ ผมว่าผมเอาอีกสักอันดีไหมเนี่ย ได้ไหม เพราะว่าเราอาจจะต้องใช้เยอะนะครับ พอดีเลย ได้ป้องไว้ เฮ้ย พูดถึง ซวยแล้วไง เหลือห้าชิ้น โอ้ยตาย เมื่อกี้ ลืมดูนะครับว่าเราต้องใช้สิบชิ้นน่ะ โอ้โห ตายเลยกู อื้อหือ ผมหลอมไว้ไหมเนี่ย เดี๋ยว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 นะผมต้องเอาไอ้ตัวนี้มาใส่ก่อน โอเค เพราะมันมาถึงจุดนี้แล้วเราก็ต้องไปให้สุดนะครับผม โอ้ยตายแล้วลืมเลย โอ้ยบ้าบอให้สุดเลย โอเค เดี๋ยวผมจะไปดูก่อน เพราะว่าผมต้องใช้สิบชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูที่ตรงนี้ก่อนว่ามันจะพอไหมนะ โอเค โอเค ลงหลอมปุ๊บ อุ้ย มี มีพอ มีพอว่ะ สิบเอ็ด โอ้โห เกือบไม่พอนะครับผม โอเค เกือบไม่พอ อ้าว เมื่อกี้มันมี quest นี้ด้วยเหรอ มี quest อะไรวะเมื่อกี้เนี่ย เป็นการหลอม เอ่อ หลอมเหล็กใช่ไหม หกชิ้น อ๋อ เราได้สิบเอ็ดชิ้นนะครับ โอเค น่าจะผ่านไปหนึ่ง quest นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาที่ตรงนี้ก่อน แล้วก็ เออ อยู่ไหน อ๋อ ตัวนี้ไม่ได้ ใช่ใช่ใช่ เออ เราจะเอาที่ตรงนี้มา โอเค เราก็เหลือแค่ตัว เอ่อ อิฐบล็อกที่ทำการตัดนะครับผม เออ เป็นหินบล็อกที่ทำการตัด โอเค ก็ เดี๋ยวรอมันเสร็จก่อนนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าต้องรออิฐบล็อกนะในการตัดให้เสร็จนะครับผม โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เฮ้ย ผมมีภารกิจใหม่ด้วยนี่ไง เนี่ย เอ่อ ที่ เอ่อ ฆ่าบอสนะครับ หนึ่งตัวนะครับ ให้ตายที่ เอ่อ ที่ทูม น่าจะเป็นที่สุสานนะครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วอย่าลืมไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ในครั้งหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ต้องไปฆ่าบอสใช่ไหม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม